ใบงานที่ 8 นะคะ ใบงานที่ 8 จะเริ่มเป็นช่วงและจะมีหัวท้ายแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้ x อยู่ตรงกลาง แล้วตรงกลางต้องเหลือ x ตัวเดียวนะ ทีนี้เวลาดูแบบนี้นะคะ สนใจตรงกลางก่อนเลยลูกตรงกลางคืออันนี้นะคะ x ลบ2ครูต้องการให้มันเหลือ x ตัวเดียว แสดงว่าตัวที่เกินอยู่เนี่ยคือลบ2เพราะฉะนั้นครูต้องการกำจัดลบ2นะคะ ลบ2ทำยังไงถึงจะหมดไปก็คือเอา2ไปบวกถึงจะหมด เราก็เขียนว่านำ2ไปบวกตลอด อุ้ยไปบวก <laughs> ไปบวกนะคะ ไปบวกตลอด ตลอดก็คือต้องบวกทั้งหมด 3 ที่เลย 3 ที่ในที่นี้ก็คือ ที่ที่ 1 ที่ที่ 2 แล้วก็ที่ที่ 3 นะคะ เดี๋ยวลองดูนะ ก็จะเป็น 4 อันนี้คือลอกเหมือนเดิมก่อนนะ อุ้ย อันนี้ลบ 2แล้วก็ 8 ทีนี้พอครูเอา4ไปบวกเพื่อให้ตรงกลางมันหมดนะคะ เดี๋ยวลองดู บวก2ทีนี้เวลาบวก2ตรงกลาง ซ้ายขวาก็ต้องบวก2ด้วย เหมือนเราตุ้ม เวลาตุ้มก็คือตุ้มต้องให้มันเหมือนเดิมนะคะ4บวก2ครูบวกให้เสร็จเลยฝั่งซ้ายได้6 x บวก2ลบ2ก้อนนี้หมด เห็นไหมคะ หมดก็เหลือ x อย่างเดียว ฝั่งนี้8บวก2ได้10เพราะฉะนั้นมันก็จะได้เป็น6เนี่ยน้อยกว่า x แล้ว x เนี่ยไปน้อยกว่า10อีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าเราอ่านตรงกลางคือ x มากกว่า6แต่น้อยกว่า10ครูก็ใส่มาใส่เลข6ใส่ตรงนี้ ถ้าเป็นขีดละ1มันไม่ได้เยอะมากเนาะ6ถึง10ก็6ถัดไป7 8 9และ10ครูใส่แค่ตรงนี้10นะคะ6และ7 8 9 10ครูก็วงตรงเลข6 1วง วงตรงเลข10 1วง แล้วก็แรงเงาเลย เอาตรงนี้นะคะ เอาตรงส่วนที่ครูแรงเงานะ แสดงว่าแถวแถว7 8 9เนี่ยเอาหมดเลย แล้วก็6นิดๆ 6.5 6.6เอาหมดเลย 9.5 9.6เนี่ยเอาหมดเลย เราก็มาดูว่ามีเท่ากับไหม ถ้าไม่มีเท่ากับตรงนี้ต้องเป็นทึบนะคะ ตรง6ต้องเป็นทึบ ถ้าตรงนี้มีเท่ากับตรง10ก็ต้องเป็นทึบด้วย แต่อันนี้มันไม่มีเนาะ ถ้าไม่มีก็ตอบแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ข้อ1ไปดูข้อ3ข้อ3เหมือนกัน มีทั้งหมด3ก้อน นักเรียนก็ทำยังไงก็ได้ให้ตรงกลางมันเหลือ x อย่างเดียว เกินมาก็คือลบ5ใช่ไหมคะ ถ้าลบ5เกินมา ถ้าลบ5เกินมาก็คือเราก็ ต้องนำ5มา บวกตลอดนะคะ ก็จะได้เป็นลอกเหมือนเดิมก่อนลบ2แล้วก็ x ลบ5เว้นที่ไว้หน่อยนึง แล้วก็3นะคะ ครูอยากให้ลบ5มันหมด ครูก็เอาบวก5มาบวกเพื่อให้ตัวนี้หมด แต่เวลาบวกก็ต้องบวกทั้งหมดนะคะ บวกทั้งซ้าย บวกทั้งขวา แล้วก็บวกตรงกลางด้วย ลบ2บวก5เครื่องหมายต่างกัน จับมันลบกันเลย ก็จะเป็นตัวมากคือ5 2คือตัวน้อย5ลบ2ได้3เครื่องหมายตามเลข5เพราะเลข5เยอะกว่า เลข5เป็นบวก แสดงว่า3เป็นบวกนะคะ มีตัวเดียวก็ไม่ต้องใส่เครื่องหมาย ไม่ต้องใส่เครื่องหมายบวกได้ ก็จะได้เป็น 3 x บวก5ลบ5หมดเหลือแค่ x อย่างเดียว3บวก5ได้8ก็จะเป็นตัวนี้3 4ขีดถัดไปจะเป็น4 5 6 7 8อยู่นี่ โอเคนะคะอันนี้ขีดละ1เนาะเราก็วงตรง3 1ทีวงตรง8 1ทีแล้วก็แรงเงาไป เอาหมดเลยส่วนที่เราแรงเงานี่คือเอาหมดเลยนะคะแล้วก็3ไม่มีเท่ากับก็เป็นวงโป่ง8ไม่มีเท่ากับก็เป็นวงโป่งนะคะ ต่อไป ข้อ5ข้อ5ตัวที่เกินมาคือลบ3เพราะฉะนั้นครูต้องนำ3อันนี้ลบอยู่ก็ต้องมาบวกจะได้หมดนะคะ มาบวกตลอดเนาะ ก็จะได้เป็น5ก็หมายน้อยกว่าเท่ากับ x ลบ3เหมือนเดิมเว้นที่ไว้หน่อยนึงแล้วก็ น้อยกว่า9นะคะอยากให้3หมดอันนี้ลบอยู่ก็ต้องบวก เวลาบวกก็ต้องบวกทุกที่บวกทั้ง3ที่เลยนะคะก็คือตรงกลางซ้ายแล้วก็ขวาบวกเลย5บวก3ได้8 x บวก3ลบ3หมดเหลือ x อย่างเดียว น้อยกว่า9บวก3ได้12ครูก็ใส่8 1ตัว8ถัดไปเป็น9 10 11 12อันนี้มันน้อยเราก็ขีดละ1ได้แต่ถ้ามันมากจะเป็นขีดละ5ขีดละ3ขีดละ2ก็ได้นะคะแล้วแต่เราจำกัดนะ อุ้ย ก็วงไป1วง วงอีก1วงแล้วก็ขีดไป แล้วก็มาดูตรงไหนวงทึบ8เป็นวงทึบเพราะว่ามีเครื่องหมายเท่ากับ12ไม่มีเท่ากับก็เป็นวงโปร่งนะคะแสดงว่าคำตอบคือเอา8พอดี 8.5 ได้ 8.6 ได้นะคะ9ได้10ได้11ได้ 11.5 11.9 ได้แต่12พอดีไม่ได้นะคะ ต่อไปข้อ17ค่ะอะไรเกินมาบวก4ใช่ไหมอยากให้มันเหลือ x อย่างเดียวตรงกลางเนาะก็นำ4มา ลบ ทั้ง มาลบตลอดแล้วกันทั้ง3ข้างก็จะดูเยอะไปเนาะมาลบตลอดแล้วกันนะคะ ก็จะได้เป็นลอกไปเหมือนเดิม10 x บวก4ลอกเหมือนเดิมแล้วก็12ก็ลอกเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป บวก4ก็เป็นลบ4เพื่อให้หมดทีนี้พอลบ4ตรงกลางแล้วซ้ายขวาก็ต้องลบให้เหมือนกันนะคะก็จะได้เป็นแบบนี้10ลบ4 10เป็นบวก4เป็นลบก็จะหักลบกัน10ลบ4เหลือ6เครื่องหมายตามเลข10นะคะ หรือลบกันธรรมดาเหมือนเลขประถมปกติก็ได้10ลบ4ก็ได้6นะคะต่อไป x บวก4ลบ4เหลือ x อย่างเดียว12ลบ4เหลือ8ก็ตรงนี้6 7 8แบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็วงไปฟึบ ฟึบ แล้วก็ขีดไป เป็นโป่งทั้งคู่เพราะตรง6และตรง8ไม่ได้มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะก็จะเสร็จแล้ว3ข้อนะคะ